นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ปรากฏการณ์ที่เพื่อนสมาชิกนะครับถ่ายภาพได้ที่ ประการปรากฏการณ์ดวงที่สองดวงดูคลิปที่หนึ่งครับ ท่านเห็นไหมครับว่าจะมีนะครับกลมๆด้านบน กลมๆด้านบนนะครับเลน flare มีสองเลนกับแสงสว่างข้างล่างเลยนะ เมื่อมีเลน flare สองเลนแสดงว่ามีแรงกำลังสองแรงและกลมๆด้านบนเห็นไหมครับด้านบนแสงสว่างจ้าคืออะไร เนี่ยที่เราเรียกกันว่าปรากฏการณ์ ตัวที่สองดวง อันนี้เห็นต่อเนื่องมานะครับ ที่สมาชิกนะครับคุณฟ้าส่งมาเนี่ย ในประเทศเรานะสมุทรปราการนี่ เกินสิบวันแล้วนะครับเห็นไหมเลน flare สองเลน ที่ขยับไปซ้ายขวาซ้ายขวาได้ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ปัจจุบัน นะครับนี่นี่คลิปที่หนึ่ง เห็นไหมชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะกลมๆได้เมฆดำๆกลมกลมสว่างเลยเป็นทรงกลมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไป นะอีกหนึ่งคลิป ท่านเห็นไหมครับนะเลน flare สองเลนนะ ทางขวามือเหลืองๆสองเลนพอซูมไปไปปั๊บเนี่ย บนแสงสว่างจ้ามีวัตถุกลมๆอีกหนึ่งวัตถุ เป็นทรงกลมเลย ครับทรงกลมเลยนะครับทรงกลมสีขาวๆเลย เมื่อมีเลน flare สองเลนขนานกัน มันก็เท่ากับระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับวัตถุทรงกลมนั้นพอดี เนี่ยมันมันมันมีปรากฏการณ์เห็นจริงแล้วที่ว่า จะเกิดการปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์สองดวงเห็นปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เจ็ดดวง นะครับดวงอาทิตย์เรามีดวงเดียว แต่ที่เข้ามาและมองเห็นนั้นเป็น ดาวบางดวงเข้ามา และบางครั้งคำว่าปรากฏการณ์เนี่ย มัน หลายอย่าง สาเหตุเยอะจากการเปลี่ยนแปลงของวัตถุจากการเปลี่ยนแปลงของอะไรก็ได้ เนี่ยชัดๆนะครับผมวงให้ดูว่าแสงสว่างจ้าวงใหญ่คือแสงจากดวงอาทิตย์ที่อยู่หลังเมฆแล้วข้างบนกลมๆคืออะไรเห็นไหมฮะเมฆบังอยู่ ดูไกลๆฝรั่งถ่ายมาเหมือนดวงจันทร์เอ๊ะไม่ใช่ดวงจันทร์ไปมาอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย นะนี่คือเลน flare สองเลนนะครับเห็นไหมฮะเลน flare สองเลนระยะห่างเท่ากันเวลากล้องก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยมันก็ ห่างเท่ากันเสมอจากสองคลิปแรก ขยายใกล้เห็นไหมครับมีข้างบนกลมๆเลยนะกับข้างล่างสว่างจ้า อันนี้ผมให้เห็นด้วยว่าเลน flare มีสองเลนวงน้ำเงินคือเลน flare คือการสะท้อนของแสงนะครับส่วนวงแดงก็คือ แหล่งกำเนิดแสง แสดงว่ามีดวงดาวหรือวัตถุบางอย่างได้เข้ามาแล้ว แล้วเราสามารถถ่ายภาพถ่ายคลิปเห็นได้ทุกวัน นับจากวันที่คุณฟ้าถ่ายวันแรกมานี่ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วนะครับ เราเห็นนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันปรากฏมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่เพิ่งเห็นชัดๆ และติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยมานานแล้ว ส่วนเพื่อนฝรั่งที่โอไฮโอกับฟลอริดาเห็นมาตอนนี้ก็น่าจะครบหนึ่งเดือนได้แล้วครับ ชัดเจนมากนะครับ มันจะเป็นอนุนาคี จะเป็นอะไรนะนิบิรู จะเป็นทาเมียนะหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมันมาเยอะเหลือเกินก็ดูนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะเกิดมาตั้งอยู่ดับไป